กรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะคะ แต่แค่สำหรับคนบางคน เรื่องหนึ่งเลยที่เราเห็นชัดๆวันนี้คือว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่อาจจะไม่ค่อยน่าอยู่นักสำหรับคนบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นผู้หญิง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเนี่ยต้องขึ้นรถสาธารณะ แล้วบางครั้งเนี่ยก็ต้องเดินต่อเข้าไปในซอย แล้วบางครั้งเนี่ยอาจต้องใช้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะเห็นถึงความแตกต่าง แล้วเราก็จะเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าความไม่ปลอดภัยเนี่ยของกรุงเทพในหลายที่มากนะคะ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ยกรุงเทพน่าจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกันได้อะค่ะไม่ว่าเราจะต้องเดินทางโดยวิธีไหนก็ตาม แล้วเราจะทำให้กรุงเทพเนี่ยปลอดภัยขึ้นได้อย่างไร อย่างแรกก่อนที่เรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง เราควรจะมีรถเนี่ยครอบคลุมกับทุกเขตที่คนจะไปในเวลาที่เหมาะสม อันที่สองเนี่ยทางเดินตามซอกซอยต่างๆ ในการเข้าบ้านและเข้าชุมชนเนี่ยก็ควรจะมีไฟที่ส่องสว่างพอใน 24 ชั่วโมง แล้วก็มีกล้อง CCTV ให้เพียบพร้อม อันที่ 3 ที่ยุ้ยคิดว่ามีความสำคัญมากๆเหมือนกันเนี่ยก็คือการทำเรื่องแผนที่จุดเสี่ยงคำว่าความปลอดภัยเนี่ยมันไม่เคยอยู่นิ่ง ถนนเส้นหนึ่งที่เคยปลอดภัยแล้วเนี่ยวันหนึ่งมันก็อาจจะไม่ปลอดภัย และถนนเส้นหนึ่งที่ไม่ปลอดภัยวันหนึ่งอาจจะปลอดภัยก็ได้ ถ้าเราเข้าไปแก้ไขมันแล้ว ทางเราเองก็ตั้งใจจะทำแผนที่จุดเสี่ยงนี้ขึ้นมา เพื่อทำให้เป็นการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้มีตรงไหนบ้างที่เป็นจุดที่เหมือนกับไม่ปลอดภัย แล้วก็อันตรายทางภาครัฐทางกทมเนี่ยจะได้เข้าไปช่วยจัดการเนี่ยได้ทันทีทันควัน เรื่องสุขภาพเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ อย่างโรคมะเร็ง มะเร็งที่ว่านี่ก็คือมะเร็งปากมดลูก แล้วก็มะเร็งเต้านม แต่ว่ามันจะง่ายกว่ามากในการแก้ไข ถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถที่จะป้องกัน หรือว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบมันได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ในศูนย์บริการสาธารณสุขที่มีอยู่ในทุกเขตของกรุงเทพเนี่ยจะมีการตรวจเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูก แล้วก็มะเร็งเต้านมเนี่ยให้กับผู้หญิงทุกคนฟรี ถ้าเราทำได้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น เราสามารถที่จะทำงาน เราสามารถที่จะเลือกวิธีการที่เราอยากจะเป็นได้เต็มที่ มันจะมากหรือมันจะน้อยเนี่ยขอให้ขึ้นอยู่ความสามารถ แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ว่าเรามีจุดเริ่มต้นในเรื่องของความปลอดภัยที่ไม่เท่าเทียมกันค่ะ เรามาช่วยกันนะคะทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยปลอดภัยสำหรับผู้หญิงทุกคน แล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะน่าอยู่สำหรับเราทุกคนค่ะ